เราต้องลุกขึ้นสู้ต่อนะครับ เราต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดในทุกเกมนะ ช่องว่างเก้าแต้มมันเยอะนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนผิดหวังมากในห้องแต่งตัวนะครับ แต่เราจะไม่ยอมแพ้นะ เราต้องแสดงให้เห็นว่าเรายังสู้นะครับ
ตอนนี้มันห่างจากโซนปลอดภัยเก้าแต้มนะครับเหลือเก้านัด คุณยังเชื่อมั่นว่านักเตะเนี่ยยังมีไฟและมีความมุ่งมั่นที่จะพาทีมรอดตกชั้นไหม
เอออย่างที่บอกไปนะครับ มันยังเป็นไปได้ทางตัวเลขนะครับ ตราบใดที่มันยังเป็นไปได้เนี่ย เราไม่เราจะไม่ยอมแพ้นะ เราจะสู้ต่อนะ
เออตอนนี้มีช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยคุณมีแผนยังไงบ้างครับก่อนจะกลับมาเจอเกมหนักกับแมนซิตี้ในเดือนเมษายนนี้
เอ่อโปรแกรมหลังจากนี้เนี่ยมันชัดเจนว่ามันไม่ง่ายนะครับ มันไม่ใช่แค่เกมกับแมนซิตี้นะ แต่รวมถึงเกมถัดไปด้วยนะครับ แต่เนี่ยมันคือพรีเมียร์ลีกนะครับ นักเตะบางคนเนี่ยต้องไปเล่นให้ทีมชาติ แล้วก็หวังว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมาฟิตสมบูรณ์นะ
เออสำหรับการ์นาโชเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำประตูมานานนะครับพอๆกับฮอยลุนเนี่ยมันมีความหมายยังไงกับเขาครับในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งที่ต้องการที่จะต้องทำประตูนะ
เออใช่นะครับ ผมว่าเขาก็มีความสุขมากอยู่นะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือวิธีที่เขาพัฒนาการเล่นของตัวเองนะ ตอนนี้เขาสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ใช่แค่ฝั่งซ้ายนะ เขากลับไปช่วยเกมรับ แล้วก็ทำสิ่งเล็กๆที่มันสำคัญมากนะ เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีเนี่ย สิ่งดีๆก็จะตามมานะ และผมคิดว่าเขาก็สมควรที่จะได้ประตูในวันนี้เช่นกันนะ
เออไอเดนนี่ต้องไปโรงพยาบาลไหมครับ
เออไม่นะครับ เขายังอยู่ที่นี่อยู่นะ
เออตอนนี้เนี่ยคุณมีช่วงเวลาพักเบรกหลังจากหลังจากที่ต้องลงเตะทุกๆ สองถึงสาม วันเนี่ยตลอดช่วงที่ผ่านมาคุณวางแผนยังไงแล้วก็นักเตะจะได้พักไหมครับ
เออสำหรับโค้ชเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะที่จะได้พักเนี่ยเราจะต้องแบ่งกลุ่มนักเตะบางคนเช่นเมสันเมาท์โคบี้ต้องทำงานกับความฟิตของตัวเองนะครับ เราต้องฟื้นฟูร่างกายของนักเตะอย่างเอ่อแม็กควายโคบี้มานูเพื่อให้พวกเขาเนี่ยกลับมาช่วยทีม เอ่อในการแข่งขันช่วงท้ายฤดูกาลให้ได้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะได้พักมากกว่าปกตินะ เราจะแบ่งงานแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดสำหรับสองเดือนสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ